ครับก็สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเนาะครับผมลุงทองกะ มาอัปเดต ให้มันให้พี่น้องได้รับชมกันเนาะครับผม ให้มันได้10 มื้อแล้วเนาะลุงทองที่ปลูกมานะครับดินแห้งๆนะครับพื้นที่ไร่เศษๆนี่พี่น้อง นะครับผม กะ เป็นตาดีต้นเนาะพี่น้องเนาะดีต้นมันเนาะครับผมตัวใดเพิ่นเกิดแล้วกะ งามดีพี่น้องตัวใดเพิ่นเกิดแล้วก็งามดีเนาะครับผม ตัวเพิ่นบ่ทันได้เกิดก็ยังหลายอยู่พี่น้องหม่องใดเพิ่นเป็นดินจอมปลวกเนาะดินโพน ดินค่อนข้างที่แข็งแข็งแน่เนาะครับพี่น้องครับบ่ทันได้เกิดเนาะครับผม นี่ นะครับนี่ก็คือการปลูก แบบทดลองของลุงทองครั้งแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ คือลุงทองปลูก หลังหน้าเนาะ ครับผมลุงทองปลูกเดือนธันวา เนาะครับผมที่บ่มีฝนตกใส่จักเทื่อแล้วก็ดินก็ ความชื้นของดินก็อยู่ที่ มอด 50% เนาะพี่น้องลุงทองก็ได้มาไถยกล่องปลูกมันใส่ เนาะครับ ตัวเกิดมันก็เกิดผ่านดีพี่น้องงาม เนาะครับแต่ว่าที่ใหญ่บ่นั่นก็ ต้องรอกันไปอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าฝนเพิ่นสิมาไอ้มีมาตกใส่ มัน ของลุงทองในบ่เนาะครับผม ก็ต้องรอลุ้นกันไปอีกเนาะพี่น้องแต่ถ้าบ่เกิดจังไดกะ จังคอยติดตามอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับผมการปลูกมัน แบบแล้งแบบบ่มีน้ำแบบบ่มีระบบน้ำใส่เนาะครับผมกะ อาจสิใช้เวลาหรือว่าฉันบ่เกิดกะสิเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะเสียเวลาในการเฮ็ดไป เนาะครับแต่ เฮาก็บ่ได้ลงทุนอีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะสำหรับลุงทองแล้วกะ ต้นทุนของลุงทองก็บ่หลายเนาะก็คือลุงทองเฮ็ดเอง ปลูกเองไถเองเนาะครับผมกะต้นพันธุ์มันกะของลุงทองเองกะเลย เนื้อที่แค่1 ไร่เนาะครับผมไร่เศษๆกะ ต้นทุนก็อยู่ที่300-400เนาะพี่น้องเนาะก็บ่หลาย เนาะครับ หากว่ามีฝนตกมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ ก็คงจะดีเนาะครับผม นี่ก็คือการปลูกแบบแล้งสุดๆเนาะครับผมแล้งแบบบ่มีน้ำ เนาะครับอีกอย่างหนึ่งก็อยู่ข้างป่าอยู่คาน้ำเนาะพี่น้องการ ไอแห้งการหยังเพิ่นก็สิแห้งไวเพราะว่าอยู่คาเพิ่นดูดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นะครับฝั่งนี้ก็เป็นป่ายาง นะครับป่ายางพารา นะครับของลุงทองก็อยู่กลางๆ <laughs> ของลุงทองก็อยู่กลางๆเนาะครับ ความแห้งแล้งครับ เริ่มมาแล้วพี่น้องเริ่มมาแล้วนะครับผมเริ่มมาหลายแล้ว นะครับผมปกติดินไฮของลุงทองที่บ่ค่อยแห้งพี่น้องแต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าแห้งไว นะครับแห้งไวความชื้นหายไวพี่น้องนะครับผมนี่ เพื่อนเกิดขึ้นมาเพื่อนก็ใหญ่เนาะพี่น้องลุงทองก็ได้มาฉีดพ่นปุ๋ยให้ เพื่อน พอให้เพื่อนเติบโตใหญ่ขึ้นก็รู้สึกว่าใหญ่ไวแห้งพี่น้องลุงทองมาฉีดได้ มือสองมือที่ลุงทองถ่ายคลิปลงไป ยังน้อยๆอยู่ตอนนี้ใหญ่แห้ง <laughs> เนาะครับตัวใดเพิ่นเกิดออกแล้วเพิ่นก็ใหญ่แห้งพี่น้อง เนาะครับผมอ่ะก็มารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งเนาะครับนี่คือวิธีการ ปลูกมันแบบบ่มีน้ำใส่เนาะพี่น้อง เนาะครับปลูกแบบบ่มีน้ำหดน้ำหยดเนาะครับผมก็ ลำบากแน่จังน้อยเนาะพี่น้องเนาะจังไดก็ รออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะลุงทองก็สิมา รีวิวให้พี่น้องได้เบิ่ง ตลอดเนาะครับผม ก็ขอ สวัสดีเพียงส่ำนี้แหละครับผมพี่น้องสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ